การพัฒนา ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การพัฒนาความก้าวหน้าในหน้าที่งาน เมื่อเรามุ่งไปในการพัฒนาขีดความสามารถของพนักงานแล้ว ก็ควรจะพิจารณาถึงการพัฒนาความก้าวหน้าในหน้าที่งานของบุคคลควบคู่กันไปด้วย เพราะจะเป็นทางทำให้สามารถรักษาคนเก่งและคนดี ให้อยู่ร่วมงานในองค์กรต่อไปอย่างมีความสุข และความพอใจในงาน มิฉะนั้น พนักงานผู้ซึ่งมีขีดความสามารถสูง จะเกิดดิ้นรนขวนขวาย แสวงหาโอกาสก้าวหน้าในอนาคตการงานจากภายนอก การพัฒนาความก้าวหน้าในหน้าที่งาน หมายถึง กิจกรรมการบริหารงานบุคคล เพื่อดำเนินการให้พนักงานซึ่งมีความสามารถสูง ได้รับการพัฒนาให้เจริญก้าวหน้าด้วยการจัดทำแผนเกี่ยวกับหน้าที่งาน Career Planning และการจัดการเกี่ยวกับหน้าที่งาน Career Management เริ่มจากการประเมินสมรรถภาพพนักงานนำมาพิจารณาจัดไว้ในผังทดแทนตำแหน่ง Replacement Chart รวมทั้งจัดให้ได้รับการพัฒนาด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อการเลื่อนชั้นไปตามสายทางเดินของตำแหน่งงาน Career Path อย่างเหมาะสม ทั้งนี้มุ่งที่จะให้พนักงานได้รับความสำเร็จในชีวิตการทำงานอย่างสูงตามความสามารถ และขณะเดียวกัน องค์กรก็ได้บริหารทรัพยากรบุคคลอย่างมีประสิทธิภาพ ความสำคัญ ในขณะที่องค์กรต้องการความอยู่รอดและเจริญรุ่งเรือง ตัวพนักงานซึ่งได้นำตัวเองเข้ามาสังกัดอยู่ในองค์กรก็ต้องการความมั่นคงในงาน และความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่งาน แม้ว่าพนักงานแต่ละคนจะเจริญก้าวหน้าไปได้มากน้อยต่างกัน แต่พนักงานทุกคนก็มีความต้องการที่จะรู้สึกว่าตนเองมีโอกาส ในบรรดาเหตุผลที่พนักงานตัดสินใจลาออกจากงานในลักษณะที่เป็นความสมัครใจของตนเอง จะพบสาเหตุสำคัญในการตัดสินใจเปลี่ยนงานว่า ได้รับการเสนอหน้าที่งานที่ดีกว่าเดิมในองค์กรที่กำลังจะไปทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลที่อยู่บนพื้นฐานของความจริงมากน้อยเพียงใด แต่ก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีการทบทวนหาเหตุผล และความเป็นไปได้ในการที่จะรักษาพนักงานที่ดี มีความสามารถให้อยู่กับองค์กรไปนานๆ ในทางตรงกันข้าม พนักงานที่ไม่ได้ทำคุณประโยชน์ให้แก่องค์กร หรือทำคุณประโยชน์ให้องค์กรน้อยจนไม่คุ้มค่า ก็อาจต้องพ้นไปจากองค์กรในกรณีใดกรณีหนึ่ง การพัฒนาความก้าวหน้าในหน้าที่งานของพนักงานจึงเป็นสิ่งจำเป็นและมีคุณค่าทั้งต่อตัวพนักงานเองและต่อองค์กรกล่าวคือ ในส่วนตัวพนักงานจะได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเองให้มีความพร้อมในการที่จะรับผิดชอบหน้าที่งานซึ่งสูงขึ้น ขณะเดียวกันองค์กรก็จะได้ประโยชน์จากพนักงานในการทำงานอย่างเต็มฝีมือความสามารถ แทนที่จะต้องจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนสูง แต่ได้ผลการปฏิบัติงานไม่เต็มที่ หรือกล่าวได้ว่าพนักงานยังไม่ได้ทำงานให้เต็มฝีมือ ประโยชน์ การพัฒนาความก้าวหน้าในหน้าที่งานมีผลดีทั้งต่อตัวพนักงานและองค์กร ดังได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ซึ่งอาจจำแนกถึงประโยชน์ในลักษณะต่างๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง ช่วยให้พนักงานและองค์กรบรรลุวัตถุประสงค์ในการสร้างความมั่นคงและความเจริญทั้งในส่วนตัวและส่วนรวมร่วมกัน สอง ช่วยให้พนักงานได้พัฒนาตนเองด้วยความตื่นตัวและเพิ่มขีดความสามารถได้มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่งานอยู่เสมอ สาม ช่วยป้องกันการหวงตัวบุคคลไว้ในหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งจนกลายเป็นอุปสรรคกีดกั้นความก้าวหน้าของพนักงาน สี่ ช่วยสร้างแรงจูงใจให้พนักงานเกิดขวัญและกำลังใจในการทำงานดีขึ้น ห้า ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาเกิดความเอาใจใส่ในการประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อบำเหน็จความดีความชอบอันถูกต้องยิ่งขึ้น หก ช่วยให้เกิดบรรยากาศของความร่วมมือระหว่างผู้บังคับบัญชากับพนักงานในการปรับปรุงประสิทธิภาพของหน่วยงาน เจ็ด ช่วยลดอัตราการลาออกของพนักงานที่ดีมีความสามารถอันเป็นการลดต้นทุนในการฝึกอบรมพนักงานใหม่ แปด ช่วยให้องค์กรได้รับประโยชน์จากความสามารถและความชำนาญของพนักงานจนถึงโอกาสสุดท้ายคือการเกษียณอายุงาน ผู้เกี่ยวข้อง การพัฒนาความก้าวหน้าในหน้าที่งานเป็นความรับผิดชอบร่วมของบุคคลอย่างน้อยสามฝ่าย คือตัวพนักงานเอง เจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคล หรือฝ่ายการพนักงาน และผู้บังคับบัญชาของพนักงาน ตัวพนักงานเองจะต้องกำหนดจุดมุ่งหมายในชีวิตการทำงาน และวางเป้าหมายในอนาคตของตนเกี่ยวกับหน้าที่การงานของตนเอง ภายในองค์กรให้สอดคล้องกับพื้นฐานทางนิสัยใจคอ ความสนใจ กำลังสติปัญญาความถนัด ขีดความสามารถส่วนตัวสุขภาพพลานามัย อายุ รวมถึงพื้นฐานทางครอบครัวว่าตนจะสามารถก้าวหน้าไปในสายงานด้านใด เท่ากับเป็นการตั้งเข็มกำหนดทิศทาง และกำหนดจุดหมายที่ตนปรารถนา และสามารถที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ ทั้งนี้ โดยที่ตัวพนักงานเองจะต้องทำความเข้าใจให้ถ่องแท้ว่า ความก้าวหน้ามิได้หมายถึงการได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นหรือเลื่อนขั้นตำแหน่งเพียงประการเดียว แต่จะต้องมีความเจริญทางความรู้ความสามารถ อันเป็นผลให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเองอีกด้วย ดังนั้นความเจริญก้าวหน้านอกระบบที่ไม่ได้เกิดจากความรู้ความสามารถของพนักงานเอง จึงไม่ใช่สิ่งน่าภาคภูมิใจแต่ประการใด อย่างไรก็ตาม พนักงานจะต้องตั้งใจสนใจและใส่ใจในการพัฒนาตนเอง เพราะไม่มีใครจะช่วยให้พนักงานก้าวหน้าได้ ถ้าพนักงานไม่ทำตัวเองให้ก้าวหน้า ฝ่ายบุคคลหรือฝ่ายการพนักงาน มีความรับผิดชอบในการดำเนินงานทั้งในการจัดวางระบบการวิเคราะห์ เพื่อจัดทำแผนงานเกี่ยวกับการพัฒนาความก้าวหน้าของพนักงาน รวมถึงการนำแผนงานนั้นออกปฏิบัติให้บรรลุวัตถุประสงค์ โดยที่จะต้องศึกษาวิเคราะห์และเสนอแนะแผนการในการพัฒนาบุคคลให้แก่พนักงานซึ่งอยู่ในโครงการ ทั้งนี้รวมถึงหน้าที่ในการแนะนำชี้แจงให้คำปรึกษาแก่พนักงานในการพัฒนาตนเอง และให้คำปรึกษาแก่ผู้บังคับบัญชา ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงต่อการส่งเสริมให้พนักงานได้พัฒนาตนเอง ผู้บังคับบัญชาเป็นบุคคลซึ่งมีบทบาทอย่างสำคัญในการพัฒนาความก้าวหน้าในหน้าที่งานของผู้ใต้บังคับบัญชา เพราะเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับพนักงานมากกว่าผู้อื่น มีโอกาสที่จะรู้และเข้าใจถึงนิสัยในการปฏิบัติงาน ความคิดอ่านความถนัด และขีดความสามารถของผู้ใต้บังคับบัญชา มีความพร้อมในการให้คำแนะนำปรึกษา ตลอดจนสนับสนุนให้มีช่องทางและโอกาสในการแสดงความสามารถให้ปรากฏ อันจะมีผลต่อความก้าวหน้า ในหน้าที่งานของผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา หัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชานับเป็นกุญแจดอกสำคัญ หากขาดความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาความก้าวหน้าในหน้าที่งาน อาจจะเน้นให้การให้บำเหน็จความดีความชอบแก่พนักงานเพียงด้านเดียว แต่กลับหน่วงเหนี่ยวไม่ให้พนักงานมีโอกาสก้าวหน้า ไปในทางสายเดินทางสายไปในสายทางเดินของงานที่จะทำให้พนักงานได้รับความสำเร็จในชีวิตการทำงานด้วยความหวงแหนและเก็บไว้ทำงานให้แก่ตน หรือหน่วยงานโดยไม่คำนึงถึงส่วนรวมหรือผลระยะยาว วิธีการในการนำกิจกรรมด้านการบริหารงานบุคคลในเรื่องการพัฒนาความก้าวหน้าในหน้าที่งานมาดำเนินการในองค์กรใดก็ตาม จะต้องยึดเป็นนโยบายและดำเนินงานอย่างจริงจังและเป็นระบบมิฉะนั้นจะกลายเป็นการสูญเสียโดยเปล่าประโยชน์ทั้งในด้านเวลากำลังคนค่าใช้จ่ายและในประการสำคัญ จะมีผลร้ายต่อขวัญและกำลังใจของพนักงาน เพราะพนักงานจะผิดหวังและไม่เชื่อว่าองค์กรได้ยอมรับตน รวมทั้งพนักงานคนอื่นๆ สมจริงกับที่พร่ำพูดว่า พนักงานเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดขององค์กร ในรายละเอียดการจัดวางระบบการพัฒนาความก้าวหน้าในหน้าที่งาน เป็นสิ่งที่จะต้องศึกษาและทำความเข้าใจ รวมทั้งจะต้องเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจต่อสมาชิกขององค์กร เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องอันเป็นทางป้องกัน ไม่ให้เกิดความคาดคิดหรือคาดหวังอย่างผิดๆหรือไม่สมเหตุสมผล โดยทั่วไปการพัฒนาความก้าวหน้าในหน้าที่งาน อาจจำแนกกิจกรรมออกเป็นสองด้านคือ ก การวางแผนเกี่ยวกับหน้าที่งานของพนักงาน Career Planning ขอการจัดการเกี่ยวกับหน้าที่งานของพนักงาน Career Management ซึ่งอาจแสดงให้เห็นเป็นประเด็นสำคัญดังนี้ Career Development Career Planning Career Management พนักงานประเมินตนเอง ศึกษาแนวทางและโอกาสก้าวหน้า กรอกแบบฟอร์มแผนพัฒนาส่วนบุคคล Individual Development Plan กำหนดเป้าหมายทั้งระยะสั้นระยะปานกลางและระยะยาว ผู้บังคับบัญชาประเมินศักยภาพ potential ของพนักงานตระเตรียมแผนพัฒนาพนักงานเพื่อไปสู่เป้าหมายตระเตรียมข้อมูลบุคคลให้ถูกต้องสมบูรณ์ จัดทำแผนทดลองตำแหน่ง Replacement Chart จัดทำสายทางเดินของตำแหน่งงาน Career Path เผยแพร่ข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับหน้าที่งานในองค์กร การให้ข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งงานที่ว่างภายในองค์กร การให้คำปรึกษาเกี่ยวกับหน้าที่งาน Career Counseling ดำเนินการให้สอดคล้องกับแผนการจัดการทรัพยากรบุคคล การวางแผนเกี่ยวกับหน้าที่งานของพนักงานหมายถึง กระบวนการในวางการวางแผนเกี่ยวกับจุดมุ่ง